หากถามว่าคนส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาว่างอยากจะไปไหน คำตอบที่ได้ยินส่วนใหญ่คงหนีไม่พ้นทะเล ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะมันสวยไง มีอะไรให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะ พักผ่อน ว่ายน้ำ ดูปะการัง เล่น เที่ยว กิน แต่ในอีกมุมหนึ่งระหว่างที่น้ำทะเลกำลังซัดเข้าชายฝั่ง สัตว์ทะเลน้อยใหญ่กำลังเจอปัญหา ถึงเวลาที่พวกเราต้องร่วมกัน สร้างความสุขคืนสู่ทะเล SCG โดยธุรกิจ Cement and Construction Solution ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พัฒนาสร้างปะการังเทียมด้วยระบบ 3D Printing เพื่อเป็นวัสดุฐานลงเกาะตัวอ่อนปะการัง ที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด โดยใช้วัสดุที่ทำการวิจัยแล้วว่าเหมาะสมกับการฟื้นฟูมากที่สุด และที่สำคัญ การผลิตวัสดุฐานลงเกาะตัวอ่อนปะการังในครั้งนี้ ได้ใช้คอนกรีตรีไซเคิลเพื่อเป็นส่วนผสมทดแทนหินปูนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเล และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ตามโครงการรักน้ำจากภูผาสู่มหานที
S C G Passion for Better.